ว่าจะไปบีบบ้านนั้นน้ำน้ำมัน
น้ำไผ่
ไปเกิด
บ้านไหน คนน้อย ไปยัง ไปยังได้บ่เห็นหน้าเห็นตา
มาอยู่ อยู่แต่ว่านาง มันมีงานไปก็เลยไป
สมยี่ลาวมาบ่
ครับ ผมนี่ละมา รวมปัจจัย
เดี๋ยวนี้ก็สิ
เตี้ย
ไปอบตคือเก่า
จะแม่นทำข้างนอกทำงานอบตน่ะ แน่
มันก็จกเอาอยู่หั่นล่ะมีอ่อนแล้วก็เขาถามว่า
ว่างอยู่ไหนเนาะ
เออได้ได้ได้
หลวงพ่อผู้ใดเลี้ยงกล้วย
ไปยังอีกเนาะบาท
เพื่อเพื่อให้กล้วยไปกินข้าวอยู่หน้าหนูมัน
เตี้ย
หลาย
โอ้ยไรมันแน่เถอะ
อันยาเคียดตัวไหล
เอาไปเอาไปเอาไปเลี้ยงนะไป
หาโต
เอาไปเลี้ยงแน่
ขายก็ขายหลาย
ขายจะได้มันถือกูบาท
คือว่าขายแต่ว่ามุ้ยวันนี่มันปันกันกินบ่กิน
คนหน่อยคนจอย มาแม่ อืม เออ
เอา
มามา
เอาเงินตรงนี้ เอาผู้มีขาด
หอบใส่แน่ เอา
ไปทางคุณอีกแล้ว
มันเป็นหยังทานมันบ่ดีบ่ เจ็บเกินไปไง เนี่ย บาดได้กินไข่แล้ว
โอ้ เออผู้ว่างแล้วก็ถอยออกมาให้ผู้เพิ่นอยู่รุ่นเข้าไปนำเนี่ย เออถอยมาหยาดน้ำอยู่ข้างนอกก็ได้ ออกไปแล้วก็ออกมา
ในบ้าน ร้านค้า
นะบ่น้อยดอกซ้ำนี่แบบพูดพูดโลด
โลด เทเท
ซอยมาเหยียบก่อนนะ คนเด้คนอีหลีนั่นนี่
ดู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  ดูดู
บ่รู้ติบ่ได้รู้ก็ตายแล้วเนาะ
หนึ่ง สองหนึ่งสองหนึ่ง
เอามาออกมาบ้านน้อยอยู่บ้านน้อย ไม่ก็มาแต่ละหัวบ้านที่กันเนาะ
ได้ได้เลี้ยงง่ายบ่
เลี้ยง
มันไห้บ่
บ่ให้ปานใดดอก
แดงแดง
แม่แม่มันติดที่มัน
อืมนั่นพา เอาไม้มาติล่ะ ดังบ่
เทเทโลโล
เอาตรวจน้ำรับพรเด้อ อิคิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนราโสยถามณิโชติราโสยถาสัพพิติโยวจันตุสัพพโร โควินัสตุมาเตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง